สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ยี่สิบกัน ของวันที่สิบเก้าบ่ออกบ่เข้าแล้วจะได้เลขแม่มิลาบ่เข้าแล้วพี่น้อง เพิ่นออกเก้าสองสองบนศูนย์สามลางพะนะ บ่มีเนาะมีเลขศูนย์อยู่มันเหมือนบ่มีครูเนาะพี่น้องว่าบ่ตรงไหน นี่วิ่งรูดที่บนล่างที่เจ็ดกับห้าบ่เข้าเมื่อนี้สูตรคำนวณหลุดไปแล้วจะเด้อหลุดทั้งบนและล่างทั้งวิ่งรูดมาลุ้นต่อของวันที่ ยี่สิบกันจ้าของลาวสตาร์สองทุ่ม โอนบ่ายสาม บ่ายสามสี่สิบห้านาทีเว้าไปตัวทีบตัวเด่นเลขบ่เข้ามือนี่ อันนี้สูตรคำนวณบนจ้ะ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สี่ได้หกได้เจ็ดหลักหน่วยได้สองได้สามได้สี่วัสันจับคู่ สี่สองสี่สามพี่น้องสังเกตเบื้องตัวเลขเด้อ หลักหน่วย สองมีสามมีสามมีสี่นี่มีสามมีสี่นี่มีสามมีสี่ หกสองหกสาม วิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนและล่าง อยู่ที่สี่จ้ะเบิ่งมันจะมาบ่มื้อนี้หลุดไปแล้วมันต้องมาละมื้อนี้พี่น้องของวันที่ยี่สิบต้องมานี่สุดกำลังล่างจ้ะ คำนวณจากเลขออกล่างหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สี่ได้ศูนย์ได้สามหลักหน่วยได้สามได้สี่ได้ห้าเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะแต่เนาะไม่ว่าจะจัด ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เอา เลขออกมาเบิ่นเอาศูนย์หลักสิบนี่แหละ ศูนย์ห้า สามห้า วิ่งรูดอยู่ที่สี่กับสาม เบิ่งมันจะมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ เลขเอ้ยปากกา หมดหมดพี่น้อง สี่กับสามวิ่งรูดบนและล่างเพราะว่า ชนกันอยู่แบบนี้แบบนี้มาว่างไว้แบบนี้มันจะหลุดบ่มือนี่นี่สามอยู่หลักหน่วยสามอยู่หลักหน่วยสามอยู่หลักสิบจับมาว่างไว้ตรงนี้เบิ่งที่เข่าบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาเอามาลุ้นของลาวสตาร์มือนี้วันที่ยี่สิบบ่ายสามสี่สิบห้านาที เอาประมาณนี้จากแคปหน้าจอไว้รุ่นจ้าจะเอาห้าน้อยลงให้พี่น้อง ขอให้รวยๆปังๆวันนี้เนาะของวันที่สิบเก้ามันหลุดไปขอโทษขออภัยละจ้ะพี่น้องสุดมีหลุดมีเข่าเนาะจ้ะเนาะรวยๆจ้าสวัสดีจ้า